หนุ่มๆเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พัก แค่อยากจะเรียกเธอที่รัก
Are you ready? Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าคุณกระดังเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าจะเป็นลูกเสือไปให้พอลล่าแม่เนตรนารีหมู่ห้า
ก็เธอน่ารักและสวยที่สุดเลยไม่ให้ใครมาฉุด เธออยากได้คำว่ารัก ของเรามันตรงกันไหมก็คำว่ารักมันเป็นยังไง
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ รักดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอ คืนนี้พี่ได้เงินล้านพี่จะเอาไปฝากเธอ แม้เธออยู่ที่ไหนจะเอาสินสอดไปฝากเลย
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ โดนดุโดนด่าโดนว่าหรือเปล่า พี่จะลงโทษหนูเบา
มีคนบอกว่าถ้าพี่ผอมพี่จะสวยกว่านี้ ทำไมเหรอ อ้วนแล้วสวยไม่ได้เหรอ งง